อันมันสุกเบิดละบ่กูสิไปเบิ่งก่อนเบิ่ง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 โอ้ยนี่โอ้ยเป็นแดงๆอยู่นี่บ่มีผู้ใดฮู้ได้ว่ามันเป็นหมากอีหยังสุปีมันก็ดกดกปีนี้มันสร้างบ่ดกแหมนี่กินกระแสบอยู่ไดสมๆหวานๆอืมอีหลีตัวล่ะกูนั่นแพงอยู่ไดนี่เห็นแต่ว่าแนวนี่ก็ได้เบิ่งเอามาปลูกหมุนปลูกหลี่ไว้ตัวคันคนเห็นน่ะมันบ่ได้สุกไดย่างใกล้ไปก็ให้คอยกินแน่ให้กูกินแน่ว่ามาหลี่ไว้จังสี่ที่พอดีจังยั่งซ้ำนี่คันมันสั่นหมดสิร้อนได้นี่อันแม่นผู้ใดล่ะซองพะวอแผ่แว่อีหยังล่ะฮะ
โอ้ย เฮ็ดอีหยังล่ะยาย
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยังล่ะ
เว้ยกูสิเฮ็ดหยังอีอันนี้
เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้
บ่ได้เฮ็ดหยัง
จ่มอยู่ผู้เดียวอยู่
เฮ้ยกูบ่ได้เฮ็ดหยังได้มึงหลอดมาแต่ไสกูอยู่บักอันนี้นึงก็หูจักหลอดมาได้มึง
ก็รอดมานี่แหละได้ยินเสียงจ่มว่าอีหยังหมากหมากอีหยัง
หึ
ปลูกลี่ปลูกอีหยังน่ะนะ
เฮ็ดอะ โอ้ยบ่มีหมากหยังดอกนาง
เจ้าก็ปลูกหลายหมากอยู่ตัวละเนาะหมากทุเรียนก็มี
โอ้ยก็ยังว่ากูคนมักปลูกอีนี่
เฮ้กล้วยอีหยังล่ะนั่น
เออ อันนั้นก็กล้วยไข่ตัว
ตัวนี้ต้นอีหยังไง
ตัวนี้ก็หมากผู้พานเฮกูตัว
หมากผู้พันแห่มันกินจะได้กินต้นมันบ่นี่
อือ กินต้นมันก็กินได้อยู่
โอ้
อือตัวนี้กินต้นกินหมากต้นนี้นั่น
ก็แปลกๆอะแต่ของปลูกนี่คือมาลี่ปลูกอีหยังอยู่หลังบ้านหลังเฮือนพุ่น
กะลี่ไว้จังสี่ตัวนางคนก็บ่ฮู้ว่ากูปลูกอีหยังใด
หมากอีหยังทั้งพุ่นก็มีนั่นอุ้ย
โอ้ หมากละมุด
หมากละมุดตัวนั่น
หมากละมุดบ่ฮือหยังนี่หมากดำๆนี่แหมนี่ละมุดล่ะคือ
อุ้ยมีฮอดบักละมุด
บ่ทันสุอีหยังมังคุดแหม
มังคุด
อือเอา
อุ้ยมีมังคุดพร้อม
งอก
แน่นี่หมากอีหยังซั่นนี่
โอ้ยหมากอันนี้นั่นหมากผีเบื่อ
โอ้ยมันแม่นอยู่บ่ยาย
เออหมากผีเบื่อได้แนวนี่
โอ้ยข้อยบ่อยากเชื่อเจ้าดอกอยากจะมาปลูกไว้อีหยังนี่หมากผีเบื่อซั่นน่ะ
เอามาปลูกไว้เฮ็ดอันอันเฮ็ดอันห่มอันของหมู่นี่ซื่อๆนี่แหม
ว้ายแม่นบ่น้อ
เออ อันนี้คันคันมันบ่แม่นหมากผีเบื่อมันก็เหมิดนั่นตัว
มาข้อยบ่อยากเชื่อปานใดแหม
โอ้ย
มันมันคือหน่วยงามแท้มึงก่อนน่ะอุ้ยมันแม่นหมากผีเบื่ออยู่บ่นี่หน่วยบักใหญ่หนึงนี่
โอ้ยก็ยังว่าหมากผีเบื่อกะสั่นมันสิได้แดงจึงเครื่องจึงคิง
แน่ มันหลุดมือข่อยมานี่
กะสั่นมันมาสีแดงอีอันนี่
แม่นบ่
เออกะสั่นคันมันแม่นแนวกินเขาก็กินหมดจี
แน่มันหลุดใส่มือข่อยแหม
โอ้ยมึงอย่าไปกินไดมันสิเบื่อ
แม่นอยู่บ่
อุ้ยเออมันสิเบื่อหมากอันนี้ไปไปไปหนีมัน
โอ้ย
สิมาอันหาอันเลาะเบิ่งอีหยังอยู่นี่นี่มันมีแต่แนวเบื่อเบื่อไดนี่
โอ้ยเฒ่าอันนี้ขี้ถี่
อุ้ยเอามาปลูก